กูไม่เคยไปรายการไหนนั่งลำบากขนาดนี้มาก่อนเลย อาเจ๊นั่งล่างผมอยู่บน
เออโอเค เอออ่ะเข้าแล้วนะ
เอออย่างเงี้ย
คอรมอคุยเรื่องMent Feat กุ๊กเอนา
เย้
เย่
ฟีดหลายรอบจังวะมาวันหนึ่งถ่ายสามสี่รายการ
เออ เออเอาเอาให้คุ้มอ่ะค่าตัวก็จ่ายไปแล้วที่วันนั้นที่ร้านอ่ะ
สี่หมื่นห้าตอนนั้นจำได้
เออที่ประกบสองข้างเลยอ่ะ
อู้เนี่ยจะเอาเลยนะยัดกูมาจังเลยพอเมาแล้วรั้นกูด้วยนะกูบอกกูไม่เอาเนี่ย
เออก็คนไม่เอาจริงก็ต้องปฏิเสธได้
โอ้สงสารน้องไปดิอุตส่าห์มาหน้าเจือนกับเดินก็ ไม่เราไปไหนกันมา
ฮะ
ไม่ได้ไป
กินข้าว
โอเคโอเค
เด็กเสิร์ฟไงเดินมาหน้าเจือน
บึมบัมซัมเบ้เลย
อ่ะได้แล้ว
พอแล้ว
คอมเมนต์แรกนะคะ ทำไมปู่ย่าตายายถึงเลี้ยงหลานดีกว่าลูกตัวเองคะ
เออว่ะจริงนะ
เพราะเขาจะรักเขาแก่แล้วไงพอแก่แล้วก็เลยใกล้ตายแล้วเลยรักเด็ก
อืม เอาก็เลยรักเด็ก แบบนึงนะมึงไม่ต้องมีคำว่าใกล้ตายก็ได้
อ๋อ ว้าเขาอายุเยอะแล้วเขาเหมือนแบบ
เขาก็จะเข้าใจมากขึ้น
ใช่พอเขาเห็นเด็กเขารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่เขาเลี้ยงลูกเขาอะเขาลำบากไง
อืมอืม อ๋อ อ่ะยังหนุ่มสาวอยู่
ใช่บางคนลำบากบางคนแบบว่าต้องแบบ
ทำงานงกๆอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
ทำงานไปด้วยลูกไปด้วยแต่พอเขาอายุเยอะนะบางทีเขาไม่ต้องแบบ
เออ เออคือ
ใช่ใช่โอ้ยเหี้ยใจเสียเลย
อ๋อเออแต่จริงนะปู่ย่าตายายเด็กๆเนี่ยอยู่กับคนแก่เนี่ยจะได้ความอ่อนโยน
ใช่
ความนอบน้อมถ่อมตนซึ่งเป็นเรื่องที่ยังน่ารักอยู่เสมอในสังคมไทยนะเจ๊มองงั้นนะอืมแต่จริงๆก็หลักๆก็คือเขาแก่แล้วไงเขาใกล้ตายแล้วอ่ะเขาเลยต้องแบบรักเด็กไว้อ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง เขาแก่แล้วเขาใกล้ตาย อุ้ยคุณจะหยาบทำไมล่ะ
มึงกับคนแรก
อ๋อเขาแก่แล้วก็เลยใกล้ตายแล้วเลยรักเด็กว่าเขารักเด็กกันแหละโอ้ยกูเหนื่อยวะ
ช่วงนี้เจ็บคอหมอก็แนะนำว่าอย่ากินของเย็นๆ แล้วแบบนี้เรากินข้าวเย็นได้ไหม
ไม่ได้นะคุณไม่ได้เลยนะอันเนี้ยเพราะมันสำคัญนะเอาอย่างบางคนนะผมยกตัวอย่างนะเอาบางคนไปทำจมูกมาอย่างเงี้ยเอาคุณแล้วไปเจอแบบขนมเลรสดั้งเดิมอ่ะเอาคุณกินไม่ได้นะดั้งคุณยุบนะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ
เออ เออ อืม เออ อ๋อก็จะกลายเป็นดั้งเดิม
ใช่
เดี๋ยวตาดำจะไหลมารวมกันงี้
เอาซวยเลยนะถ้างั้นอ่ะมันคือคุณต้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำให้ถูก
คือถ้าหมอสั่งก็ต้องทำตาม
ต้องทำตาม
งดของเย็นๆ
ต้องเอาของเย็น
ข้าวเย็นก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ละครเย็นดูได้ไหม
ไม่ได้แล้วมันเย็นไงเย็นเย็นก็กินไม่ได้แล้วทีนี้
อ๋อ ข่าวภาคค่ำได้ไหม
ก็ยังได้อยู่นะ
อ๋อไม่เย็น
มันไม่เย็น
อ่าอ่าก็อย่าไปกินแล้วกันเย็นๆ
อย่าไปกินอันตราย
เออเย็นมากเลย
สัตว์เลย
เออ
เพื่อนแวะถ่ายท้องข้างๆกอไผ่แล้วบอกว่าถ้ามีคนมาก็ให้บอกด้วยนะ ผมก็บอกทุกคนที่เดินผ่านไปมา อันนี้ทำถูกใช่ไหม
ก็ถือว่าถูกนะ ใช่
อ๋อไม่บอกมีคนมาให้บอกด้วย
ให้บอกด้วย
ให้บอกกูที่ขี้อยู่นี่ไม่ได้บอกคนนั้นว่ากูขี้อยู่เคยไหมอาจารย์มีประสบการณ์แบบว่าถ่ายท้องแบบนอกห้องน้ำบ้างไหม
ใช่ใช่ เคยเคยแบบ
เป็นไงเป็นไง
คือผมอุ้ย กูต้องเอาขาไว้อย่างนี้ตลอดอ่ะ ผมแบบว่า <laughs> ผมไปที่แบบสถานที่ที่หนึ่งแล้วกันเขาถมเขาถามเขาว่าเอ้ยผมเสียเงินแล้วเนี่ยผมเข้าไปถ่ายได้ไหม
อืม อืม
เออเขาบอกถ่ายได้ผมก็เข้าไปที่แปลกดีว่ะที่นี่ให้ถ่ายได้ผมก็เข้าไปหย่อนตูดเลย
อืม อืมไม่ใช่ถ่ายถ่ายงานหรือเปล่า
เออ อ๋อ <laughs> เอาผมไม่รู้
ไม่ใช่ถ่ายท้อง
เออ
เออ
นั่นแหละจบละก็ไม่ได้อะไรจากกูหรอกมึงถามกันเงี้ย
เออ
<laughs> แต่กูยืนแล้วทีนี้มาดิ
เจ๊ครับ รัฐสภานี่ใช้ยางเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ครับ เรารัดกี่ทบ
โอ้โหต้องเส้นใหญ่แหละเส้นเล็กอยู่ไม่ไหวที่เนี่ย
เออ
เออเพราะมีแต่
ต้องเส้นใหญ่ต้องแบบเสียงต้องมากอ่ะ
เสียงต้องมาก
คือสมมติเจ็ดร้อยห้าสิบแต่สภาล่างมันห้าร้อยใช่ไหมก็ต้องเกินกึ่งหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบเอ็ดอ่ะ
ใช่ คุณต้องเกินเพราะไม่งั้นเวลาวงเราโหวตเนี้ยเอ้าคุณรัฐบาลคุณเบิกงบไม่ได้พังเลยนะ
เออใช่ไหม
ซวยเลยใช่
เออต้องเอาเอายางเส้นใหญ่ๆหน่อย
ก็เลือกคนดีๆเข้ามาอย่าไปเลือก เออนั่นแหละ
เออแต่ล่าสุดก็โอเค
โอเคใช่ล่าสุดดีเลยแหละผมว่าเป็นแบบความหวังเลยของประชาชนยุคใหม่เลยแหละใช่
ล่าสุดก็ เออเออเออ เออเออเออ
ก็ฝากด้วยก้าวไกล
เออเอานะก็ได้เสียงเข้าไปแล้วก็ทำให้มันดี
ได้เสียงเข้าไปแล้วใช่
อย่าไปทำเหมือนเดิมอ่ะเอาแค่นี้แค่นั้นก็ดีแล้ว
ใช่ใช่ เออขอ
ถ้าทำเหมือนเดิมเดี๋ยวเละอีก
ใช่ก็ฝากฝากด้วยใครที่เป็นสสเขตบางแคมาแก้ปัญหาน้ำท่วมให้หน่อยในซอยบ้านฝนตกโอ้โหน้ำขังมากเลยอ่ะเออขับมอเตอร์ไซค์ออกบ้านไม่ได้เลยอ่ะ
เออเออ เออเออ เหรอเหรอ เหรอขังในขังที่ไหนในซอย
ท่วมยันท่อน่ะ ในคุก
น้ำขังไม่ได้ขังคน
อ๋อ โอเค
เออแล้วตกลงนโยบายคุณที่บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเสรีนี่คุณจะนำเข้าสภาไหม
ผมนำเข้านะก็ฝากคุณพิธาด้วยพิธาพิธาพิธาด้วย ฝากด้วยเรื่องนี้สำคัญมากนะ
โอ้ เอาเป็นคนพิโถอะไรอย่างนี้ดีกว่า
คุณพิโถก็ได้เออ
พิโถไปทำเป็นซ่ารู้แล้วล่ะพูดจาอะไรไปเอออย่างนี้ดีกว่าคนนั้นจะอย่างนี้แต่คนนี้จะยังไง
อย่าพูดว่าพูดจาอะไรเออ ก็ อ่าเบื่อคนบ่นนะ
มันคน
<laughs> ฝากด้วยบุหรี่ฟ้าอยากให้มันเสรีแล้วเพราะดูกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
เออเออ เออแล้วนวดกระปูที่บอกว่าเป็นเป็นสวัสดิการที่บริษัทต้องมีให้ทุกทุกที่
อันนี้สำคัญนะอย่างน้อยเดือนละครั้งต้องมีนวดกระปู ใช่เพราะอย่างน้อยพนักงานได้ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วถ้าพนักงานไม่มีกระเป๋าอะ
ก็นกกะปิเขาก็มีหนู หนูหนูเขามีนะพี่พี่เคยสอบถามมาแล้วเขามีนะ แบบกล้ามกล้ามปูมาเลยอ่ะ
เออ
เหรอ
ใช่หูตา
เอาละ
เอ็นอาร์มีเปล่า
แตกอ่ะ
เอ็นอาร์
แป๊บ
มีสวัสดิการนี้ไหม
เอ็น อาร์ ไม่มีส่วนใหญ่แต่พาไปแต่จ่ายจ่ายตังเอง
แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็มาเรียกร้องสวัสดิการนี้กับกูเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ใช่กล้ามเบิบเลยนวดกะปิอ่ะลองลองไป
มันเลีย มันเลียปากอยู่เนี่ย
search ดูนะนวดกะปิ
การตื่นเช้าทำให้มีเวลาทำงานได้เยอะ งั้นแปลว่าถ้าเราตื่นสายอ่ะเราก็ทำงานได้น้อยๆใช่ไหม
เออไม่รู้นะเพราะปกติเจ๊จะเป็นคนที่ตื่นเช้าไปไหนมาไหนตรงเวลาตลอดแปดโมงห้าโมงนี่คือถ้าทำงานแปดโมงก็ต้องเลิกห้าโมงทำงานเก้าโมงก็ต้องเลิกหกโมง
นี่หลับได้เลยนะระยะนี้หลับได้เลยนะ นัดกูบ่ายสองกูมาบ่ายโมงห้าสิบอ่ะกูคิดดูอ่ะกูมาก่อน
โอ้ เออ
มาถึงเกือบบ่ายสาม
เอามาตามเวลาไง
ให้เวลามาก่อนแน่
ถูกต้องเนี่ยเอายังไงคุณ
อะไรอะไรคุณผมยืนแล้ว
เอายังไงคุณในฐานะในฐานะที่คุณเป็นลูกน้อง
ถามเรื่องอะไรนะ สุดท้ายมึงก็ทำงานให้เสร็จเหมือนเดิม <laughs> ไม่เกี่ยวมึงก็ต้องทำให้เสร็จใช่แค่นั้นแหละ
อ๋อเยอะน้อยไม่เกี่ยว ก็ต้องเสร็จ อื มอ่ะแล้วอย่างจาเวลาทำงานเสร็จร้องเสียงยังไงเวลาทำงานเสร็จ
อ๋อแตกแล้ว
จังไรจังไร
มีโล่ไหมโล่จังไร
อ๋อไปถึง save ไฟล์แตกแล้วไฟล์แตกแล้ว
แตกแตกไฟล์ได้แล้วนะอะไรเงี้ยเสร็จแล้ว
โอ้ยไม่รู้จะช่วย
เก่งท้องหน่อย
โอ้ย
เหี้ยจริงๆ
ถ้าผมซื้อชาพยอมไปถวายเจ้าอาวาสถือว่าผมชนะพระทั้งวัดแล้วใช่ไหม
เพราะพระยอม
อ๋อชาวพยอม
มันเรื่องนี้มันเซนซิทีฟนะพระพระอาจจะถีบมึงได้นะ เออ เดี๋ยวตอบเลย
ฮะ
คำถามอย่างนี้มันไร้สาระผมไม่ชอบตอบ
จริงเหรอโอ้โหตั้งแต่มายังมีสาระสักอันเลยเนี่ย
จริง
ตั้งแต่มาตั้งแต่มึงมาเนี่ยเออเอาแล้วแต่ละกัน
แล้วแต่ถนัดอ่ะเออแต่ผมถนัดขวานะบอกไว้ก่อน
เออแล้วแต่ถนัดแล้วกัน เนี่ยสาระล้วน
เวลาหมาเจอหมาตำรวจมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยตำรวจเหมือนคนไหมครับ
ผมว่ามันก็ต้องระแวงนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยหมาบางตัวทำผิดนะลักลอบเราลอบเข้าเมืองนะเราลอบเข้าบ้านเขานะขโมยของบาง
ๆเออ เออ หรือหมาบางตัวเนี่ยไปมีคดีไปข่มขืนหมาซอยข้างๆมานะโดยที่ไม่รู้จักกันเออ
ใช่ไปสี่มั่วเลยนะใช่สี่พี่สี่น้องมันสี่หมดเลยหมาเนี่ย
<laughs> มีโอกาสนะ
เออระวังนะใช่มัน
เออมันต้องตกใจบ้างแหละ
มันต้องมันต้องระแวงเพราะหมาตำรวจ
แบบเดินเดินอยู่เงี้ยเฮ้ย ตำรวจ
เออใช่ใช่
เออแล้วอย่างจานมีไหมเวลาเจอตำรวจมีตกใจไหม
มันก็ต้องมี เมื่อก่อนอะตกใจอยู่
เพราะอะไรอ่ะ
เรามีของเยอะเลยไงของทำงานอะไรพวกนี้
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้ง
ก็มีอยู่แต่บางๆแน่
หลงป่าต้องดูแผนที่แต่ถ้าหลงแฟนนี่ต้องดูอะไรครับ
อุ๊ย
ดูหนังหน้ามึงด้วย
เออแล้วอย่างคุณคุณแฟนคุณคุณปัจจุบันนี่คุณหลงเขาไหม
คันปัจจุบันคืออะไร
แฟนคุณคนปัจจุบันคุณหลงเขาไหม
หลงครับเพราะมาเอาตังค์ผมไปหมดเลยถ้ามันทิ้งผมไว้ไหนหลงแน่
อ๋อแล้วมันจริงไหมที่ว่าเขาที่ยังไม่ได้ถาม
ไม่จริง จบเลยอ่ะ
ที่คุณบอกว่าเขามาเกาะคุณนะเพราะว่าคุณมีเงินในบัญชีตั้งสี่ห้าพันเนี่ย
เรื่องจริงนะเพราะเขามีหลักแสนอะ
ใช่ไหม เออแล้วที่คุณพูดไปว่าเออถ้าเกิดเขาทิ้งคุณเนี่ยใครจะเอาคุณเนี่ยเรื่องจริงไหม
ใช่อันนี้เรื่องจริงอ่ะถ้าวันหนึ่งแฟนผมทิ้งผมไปอ่ะไอ้เหี้ยใครจะเอาผม
อืมอืม เออ เออ
ผมช่วยตัวเองเลยนะทีนี้
เอาเดี๋ยวช่วยทำมาหากินตัวเอง
ช่วยช่วยเหลือตัวเองเออทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า เออเออโอเคโอเค
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ
จังไรจังไร
ถ้าผมบริจาคหัวใจแล้วคนที่อยู่ในนั้นจะติดไปด้วยไหม
อุ้ย
โอ้ย
ทำไมอันนี้คอมเมนต์นี้มันแบบ in love ขนาดนี้วะ
มันมันมันใช่มันอยู่ที่ว่า เขาอยู่ในหัวใจคุณอ่ะแต่มึงอยู่ในหัวใจเขาไหมแค่นั้นแหละ
อืม ฟังสรรพนามนะเขาอยู่ในหัวใจคุณแต่มึงอะอยู่ในหัวใจเขาไหม
เออ ใช่หัวใจเขามีสี่ห้องเออหัวใจเขามีสี่ห้องอ่ะเขาจะสี่ใครก็ได้มึงจะไปข้ามเขา
เออมึงอย่าคิดไปเองนะอย่าไปคิดเองนะ <laughs> ใช่ เขาเขาจะไปมองหาสีกับใครก็ได้เออสีชมพูสีแดงในหัวใจเขาน่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องแล้วแต่เขาใช่มันแล้วแต่แหละ
เออแล้วอย่างอาจารย์อะถ้าในหัวใจตอนนี้สี่ห้องคนเดียวเลยปะ
ผมรักแฟนผม ครับ
แม่บอกอายุยี่สิบห้าต้องเก็บเงินได้ห้าแสนผมถามจริงนะใครมันจะมาทำหล่นได้เยอะขนาดนั้น
แต่มุกนี้เล่นไปแล้วนะ เอ็น อาร์ นะ
เหรอ
บ่อยด้วยใช่อันนี้ผมไม่สนใจพอพูดถึง
จริงเหรอ เหรอไม่สนใจเหรอ
ผมเล่นไปแล้วบ่อยมาก
ทำไมคุณต้องเกทับบัฟโปรดิวเซอร์แป้งเนี่ยเขาสั่งไปเตรียมมา
โอเค
อืมยังไง
ก็โชคดีก็อยู่ที่ว่าเอ้ยเขาจะพัฒนาในพื้นที่ที่เขาได้รับการเลือกมาได้ดีแค่ไหนแค่นั้นเอง
คำถามอะไรเนี่ย
ก็มันถามอะไรอ่ะ
มึงตอบอะไรอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เออเอาก็ไม่เป็นไรใครอาจจะทำหล่นห้าส่งกระแสไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยสุดคะแนนเสียงที่ได้ไปคุณก็ทำให้มันดีก็แล้วกัน
ก็ ฝากด้วยละกันเพราะอย่างน้อยก็เข้าไปแล้วก็พัฒนาเต็มที่ครับมีไอเดียอะไรก็ใส่เข้าไป
อืม เออ เออเอาให้มันดีกว่าที่เคยเป็นอ่ะ
เอาดีกว่าที่เคยเป็นเอาใจช่วยเสมอครับ
เออ อืมอืมอะไร
ถามพี่อะไรวะเนี่ย
เมื่อเช้าครูจะไปประชุม ก็เลยบอกว่าให้จดชื่อคนคุยไว้เศร้าจังไม่มีคนคุย
อืม โอ้โห ระวังนะเพราะเป็นครูครูถ้วยหรือเปล่า <laughs> เออครูใช่คุณครูถ้วยไหม
อ๋อชื่อเล่นเขาชื่อพี่ถ้วย
พี่ถ้วยครูถ้วย
ชื่อจริงชื่ออาจารย์รางวัล
อาจารย์รางวัล
อ่า
<laughs> ใช่ใช่ก็ครูถ้วยระวังด้วย
อืม
ไม่มีคนคุยก็ต้องก็อย่างที่บอกแหละก็ทำใจก็อยู่ที่หนังอะหนังหน้า
อืม เออเออแต่ไม่มีคนคุยก็อย่างน้อยสุดก็มีคนเลือกเข้าไปแล้วอ่ะก็ทำให้มันดี
ใช่ ก็ทำให้มันดีใช่ผมก็เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้ครับไม่ว่าใคร
ตั้งใจแล้วกัน เออ เออเออก็จะปฏิรูปจะอะไรก็ทำให้มันเรียบร้อยสวยงามไป
ใช่กฎ อ่ากฎหมายไหนที่มันแก้แล้วมันเป็นผลดีต่อประชาชนก็เต็มที่เลยครับลุยเลยครับเพราะว่าตอนนี้
อ่า เออส่วนอะไรที่มันแก้เนี่ยมันจะความวุ่นวายมันจะเกิดก็อย่าไปทำ
อย่าเพิ่งทำค่อยๆเป็นค่อยไปเพราะประเทศไทยต้องการการปรับตัวนิดนึงใช่
เออ เอ อเออนะก็จดไว้คนคุย
ฝากด้วยครูถ้วย
สามคำถามสุดท้ายนี่คือคำตอบเดียวกันหมดเลยนะ
เอออ่ะ
มีอีกไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
จะถามอีกก็จะตอบอีกเหมือนเดิมแหละ
คอรมอ เออครมคุยเรื่องMentนะกดแล้วอาจารย์ฝากรายการด้วย
ใช่ ฝากด้วยครับครม.ใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้อันที่เราตอบได้ก็ตอบที่ตอบไม่ได้เราก็ตอบก็ตอบหมดนั่นแหละ
อืม
ก็คอมเมนต์มาใส่แท็กมาด้วยเจ๊ดำหยำเป
เออ เออ อาจารย์กุ๊กลุกสอง ใส่ไว้เลยซ้ายขวาประกบตลอด
ใช่ไม่เคยขัดเลย
เออ เออครมคุยเรื่องMentไปละลาลารายการด้วยอาจารย์
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง เอ็น อาร์ Sport ด้วยนะครับแล้วครั้งหน้าเจอกันใหม่